สวัสดีครับผมวันนี้นะผมจะมานำเสนอเรื่องภาษาปาสคาลครับผมซึ่งจัดทำโดยนายธิปัตย์ มีแก้วและก็นายนราธร อินแก้ว Pascal Programming Language หรือภาษาปาสคาลนั่นเองนะครับ ประวัติของภาษาปาสคาล ภาษาปาสคาลเป็นชื่อที่ได้มาจากเบลส ปาสคาลซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ผู้ซึ่งมีชื่อเสียงในการประดิษฐ์เครื่องจักรในการคำนวณซึ่งเป็นต้นแบบของคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบัน และนี่ก็คือหน้าตาของเบลส ปาสคาลนะครับ ภาษาปาสคาลได้รับการพัฒนาขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อต้นปีพุทธศักราช 2513 โดยนิคลอส เวิร์ดที่สถาบันเทคโนโลยีซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วัตถุประสงค์ครั้งแรกก็เพื่อพัฒนาภาษาขั้นสูงที่มีกฎเกณฑ์เพื่อการสอนการเขียนโปรแกรม แบบโครงสร้างภาษาที่เวิร์ดพัฒนาขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าปาสคาลมาตรฐาน หรือปาสคาลมาตรฐานตามรูปแบบของเจมส์และเวิร์ดอย่างไรก็ตาม คำว่าปาสคาลมาตรฐานก็ยังกำกวมอยู่ดี เนื่องจากปัจจุบันมีหลายมาตรฐานในประเทศสหรัฐอเมริกา มีการประกาศปาสคาลมาตรฐานชื่อ ANSI ซึ่งเป็นคำย่อมาจาก American National Standard Institute และนี่ก็คือหน้าตาของโลโก้ ANSI นะครับ ต่อไปก็คือ IEEE Institute of Electrical and Electronics Engineers นี่ก็คือรูปแบบโลโก้ของ IEEE นะ และต่อมาในปีพุทธศักราช 2526 Borland International ซึ่งเป็นบริษัทซอฟต์แวร์สำหรับคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก ได้เริ่มทำการตลาดคอมไพเลอร์ปาสคาลราคาถูกที่เรียกว่า Turbo Pascal สำหรับใช้กับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล Turbo Pascal ประสบความสำเร็จเรื่อยมา เนื่องจากมีราคาถูกและสามารถใช้งานได้ง่าย ต่อมาจึงมีการพัฒนาเครื่องมือสำหรับพัฒนาโปรแกรมได้อีก ได้แก่ Editor และตัว Debugger แบบโต้ตอบ ปัจจุบันมีการนำมาประยุกต์ใช้งานทั้งในด้านการเขียนภาษาโปรแกรมการเรียนการสอนและภาษาสร้างงานประยุกต์งานต่างๆ ครับผม ต่อไปเราจะมาดูโครงสร้างของภาษาปาสคาลกันนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโปรแกรมสำคัญ 3 ส่วน คือ 1. ส่วนหัว โปรแกรม Heading เป็นการประกาศชื่อของโปรแกรม ซึ่งขึ้นต้นด้วยคำว่าโปรแกรม และตามด้วยชื่อของโปรแกรม และจบบรรทัดด้วยเครื่องหมายเซมิโคลอนครับผม ตัวอย่างก็เช่น นี่นะ เห็นไหมครับว่าจะขึ้นต้นด้วยคำว่าโปรแกรม และก็ตามด้วยชื่อของโปรแกรมนะครับ เป็นชื่ออะไรก็ตามที่เป็นโปรแกรมที่เราจะใช้ก็จะตามหลังคำว่าโปรแกรมนะครับ และจะจบบรรทัดนะครับ ก็ด้วยเครื่องหมายเซมิโคลอนครับผม ต่อไปก็คือส่วนที่2นะครับ ส่วนข้อกำหนด declaration part เป็นส่วนตั้งแต่ส่วนหัวไปจนถึงคำว่า begin ของโปรแกรมหลัก และเป็นส่วนที่เรากำหนดต่างๆขึ้นนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะ 1 ก็คือ var เป็นการกำหนดรูปแบบของข้อมูลให้แก่ตัวแปร 2. Type เป็นการกำหนดแบบของข้อมูลใหม่ขึ้นมา 3. const เป็นการกำหนดค่าคงที่ และสุดท้าย 4. Label ใช้คู่กับคำสั่ง goto ภายในโปรแกรมนะครับ และก็ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนของคำสั่งต่างๆ executable statement ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของโปรแกรมจะขึ้นต้นคำว่า begin เป็นคำเริ่มต้นและปิดท้ายด้วยคำว่า end ตัวอย่างก็เช่นนี่นะครับ จะขึ้นต้นด้วย begin และลงท้ายด้วย end ส่วนกลางก็คือคำสั่งต่างๆนะ statement และนี่ก็คือรูปแบบของภาษาปาสคาลจะเป็นดังนี้ครับ โปรแกรมส่วนแรกก็คือส่วนหัวโปรแกรม เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นด้วยโปรแกรม แล้วก็เนื้อเรื่อง แล้วก็จะจบ เป็นชื่อโปรแกรม แล้วก็จะลงท้ายด้วยเครื่องหมาย semicolon ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนประกาศนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีตั้งแต่ส่วนแรก var type class แล้วก็ label แล้วก็ ส่วนสุดท้ายนะจะเป็นคำสั่งของการทำงาน begin แล้วก็ส่วนคำสั่งต่างๆนะครับ statement part แล้วก็ลงท้ายด้วย end นะคือการจบคำสั่งครับผม ต่อไปเราจะมาดูข้อดีของโปรแกรมและความต่างจากภาษาอื่นนะครับ ภาษาปาสคาลจะเป็นภาษาระดับสูงอีกภาษาหนึ่งที่ได้รับความนิยมในการนำมาใช้งานทั้งในวงการศึกษา และวงการต่างๆนะ เพราะเป็นภาษาที่มีลักษณะเด่นอยู่หลายด้าน ก็อาทิเช่น 1. รูปแบบของคำสั่งเป็นภาษาอังกฤษ 2. คำสั่งมีความง่ายดายต่อการทำความเข้าใจ 3. ลักษณะการทำงานของโปรแกรมจะเป็นการทำงานที่มีโครงสร้างซึ่งจะง่ายต่อการทำงานครับผม 4. มีการแปลคำสั่งแบบคอมไพเลอร์ทำให้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วเหมาะกับงานทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านวิทยาศาสตร์ที่มีการคำนวณ หรือจะเป็นงานทางด้านธุรกิจ แม้แต่งานทางด้านกราฟิกก็สามารถใช้ได้นะครับ โดยใช้โครงสร้างของภาษาปาสคาลมาใช้ การสร้างงานขึ้นมานะครับ 5 ก็คือการพัฒนาและแก้ไข สามารถทำได้อย่างรวดเร็วครับ 6. คอมไพเลอร์โปรแกรมได้รวดเร็วกว่าคอมไพเลอร์อื่นๆครับผม 7. สามารถเขียนโปรแกรมแบ่งเป็นโปรแกรมย่อยๆ ได้อย่างง่าย 8. สามารถแยกไลบรารีเก็บโปรแกรมย่อยไว้เป็นหลายส่วนตามกลุ่มของการใช้งาน 9. สามารถใช้กับระบบกราฟิกเกือบทุกชนิดที่มีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบันครับผม และส่วนสุดท้าย 10 ข้อสุดท้ายเหมาะกับผู้เริ่มคิดค้นจะเขียนโปรแกรมอย่างมีโครงสร้าง เพราะการมีโครงสร้างในการเขียนโปรแกรมจะทำให้ง่ายต่อการเขียนโปรแกรมขึ้นมาครับผม ต่อไปเราก็จะมาดูสถานภาพการใช้งานในยุคปัจจุบันครับผม ปัจจุบันภาษาปาสคาลได้พัฒนาให้มีความสามารถมากขึ้น สามารถเขียนโปรแกรมในลักษณะโปรแกรมเชิงวัตถุที่ทำงานบนระบบปฏิบัติการของ Windows ได้ เรียกว่า Delphi เป็นซอฟต์แวร์ตัวแปลภาษาปาสคาลตัวหนึ่งนะครับ ที่พัฒนาโดยบริษัท Borland ซึ่งรูปแบบของภาษานั้นได้ถูกออกแบบมาในระบบภาษาใหม่เพื่อสนับสนุนการเขียนโปรแกรมแบบเชิงวัตถุ ก็ โปรแกรมเชิงวัตถุก็คือ OOP นั่นเองนะครับ OOP เป็นคำย่อมาจาก Object Oriented Programming นะครับ คือการเขียนโปรแกรมแบบเชิงวัตถุนั้นจะมีความแตกต่างจากการเขียนโปรแกรมแบบมีโครงสร้างอยู่ด้วยกันหลายจุด ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ความสามารถของโปรแกรมเชิงวัตถุยังคงต้องการความรู้ของการเขียนโปรแกรมแบบโครงสร้างเป็นพื้นฐานอยู่ ทั้งนี้เนื่องจากภาษาโปรแกรมเชิงวัตถุนั้นเป็นภาษาที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการเขียนโปรแกรมในรูปแบบเดิม คือให้ง่ายต่อการพัฒนาต่อและสามารถนำไปใช้ได้จริงครับผม และก็ขอบคุณนะครับสำหรับแหล่งที่มาแหล่งอ้างอิงครับ และนี่ก็คือที่มาของเนื้อหานะครับ และวันนี้นะครับกลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับ
If it feels right and aim for my heart. If you feel like it, take me away.